อยู่ที่บ้านน่ะน่ะ
อ๋อไม่เป็นไรวันน่ะเดี๋ยวว่างๆค่อยไปเอา
อันนี้คืออะไรอะหนู
เขาลงไหม
หนึ่ง
เขาลงไหม
ไอ้ตรงเนี้ยเขาหายยัง
เขาไม่ลง
หายแล้ว เอามือลอกแล้ว
เขาไม่ลงเลย
ตัดไว้แต่วานว่าจะมาแต่วานไม่ได้มา
อ๋อ
เดี๋ยวไปฟังนะ
วาน
อะไรนี่ไงหนึ่งมาพอดีเลย
ทำไมต้องปากแดงด้วยอ่ะ
อ้าวก็คนปากแดงอ่ะ
ธรรมชาติแต่มาก็เป็นแบบนี้เลยอืมหน้าตีจริง
ตัน
เมื่อวานเคยขึ้นอะไรวะ ลูกแมวไหมฮะเที่ยวบ่อยโรงเรียนในเมืองนี่โรงเรียนไม่รู้อะบ้านแล้ว
ขึ้นเปล่าอะน้องแอร์
ฮะว้าวหาย
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ลง
เห็นปะเห็นไหม เห็นยัง
จะมั่มกัน
ใครอ่ะ อันนั้นน่ะใครอ่ะ
เขา
ใครอ่ะ
เขาไปปิงแล้ว
ฮะ
เขาไปปิงแล้ว
ไปริมปิงอะไรเล่า
โอ้โห
FC ลุงหนึ่ง
เนี่ยนะ
มาดูทุกวัน
ไม่เห็นลงไม่เห็นลง
ไม่เห็นหรอก เดี๋ยวลุงหนึ่งลงลงลุงหนึ่งไปวนอีกรอบนึง
เออ
นี่เขาจ้างจริงเหรอ
ใช่
ก็ดีก็มีรายได้ทุกวัน
ไปไหนอ่ะ เราจะลงไหม
อะไรนะ นี่ไง เดี๋ยวลุงหนึ่งจะลงแล้วเนี่ย
ลง
อ่ะน้ำฝนมายืนรอดิน้อง
แอบแอบ
แอบทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องแอบเนี่ยรอยืนอยู่ตรงนี้แหละ นี่อยู่ตรงนี้ <laughs> นี่มาอยู่ตรงนี้เร็ว
โอ้ทำไมมันตั้งแบบนั้นน่ะ
อุ้ยดูนู่นนู่นนู่นเห็นไหม
ทำไมมันตั้งแบบนั้นน่ะ
อ่ะถามลุงหนึ่งทำไมต่ำอ่ะทำไมลุงหนึ่งบินต่ำอ้าวลุงหนึ่งลงไปในนี้แล้วมั้ง
ฮะ
นู่น
ฮะ
ในป่าแล้วเปล่าลุงหนึ่งลงในป่าแล้วเปล่า
ฮะ
ลุงหนึ่ง
เขาจะลงไหม
ลุงหนึ่งลงในป่าปะน่ะ
อ้าว
อ้าว
ไม่
ไม
ไม่รอด
่ มาแล้ว
เขาลงไหม
ตรงนะอ่ะน้องโปอยู่ตรงนี้ลูก。